I can't seem to look away.
ครับนานาครับ เดี๋ยวเช้านี้ครับมีสักชั่วโมงครับ ผมจะลองมาตีปลาบ่อนี้ครับ เพื่อนบอกมาว่าชะโดมันเยอะครับลอยเยอะเลยครับ ลอยไว้ข้างหนึ่งครับ ผมก็เลยจะลองครับ เดี๋ยวเวลามันน้อยครับ เดี๋ยวไปชมดีกว่าครับเผื่อจะโดนมั้งครับ โอเคครับ โอ้โหกัดครับผม กัดครับเป็นชะโด เป็นชะโดครับ กัดครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับ โอ้โหเหี้ยมันใหญ่ กัดทีเดียวก็หายครับ เดี๋ยวลองมุมนี้มั้งครับ อ๋อสรุปว่ามันกัดไม้แรกเลยครับ มันกัดเป็นกบยางสีส้มครับ กบมันกัดไม้แรกผมขว้างไปมันกัดเลยครับ แล้วตั้งแต่ ไม้แรกก็ไม่กัดอีกเลยครับ ผมก็ตีเตออยู่พักครับ มันก็ไม่กัดครับ แต่ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ